เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะ อยู่ต่างประเทศไม่ใช่ต่างประเทศนะ เหมือนไหมมันหนาวไงมันหนาวไง ไม่จากลิซ่าแบ็คพิงค์ <laughs> อ่ะสำหรับ หวยรัฐบาลงวดนี้นะครับอาจารย์ อ่ะ ยังไม่ปักปักลิงก์แป๊บหนึ่งใครอยากเข้าห้องวีนะครับปลาโปยังอยู่นะโปปลาร้าสามขวดหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ผมพูดมากนิดนึงนะผมจะให้หวยอยู่นะ <laughs> ขอพูดนิดนึง เพนกินเลยเพนกวิน <laughs> อ่ะ โปนะครับโปเข้าห้อง วี ไอ พี หลายคนสอบถามมาว่าเนี่ยมีดราม่ามีดราม่าคลิปหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เน็ตผมหายแป๊บหนึ่งครับ เน็ตเน็ตผมหาย ใช่ยังดิ้นจิตสัมผัสบ่ นะพูด พูดมากอาจารย์พูดมากด่าไหมเนี่ยขอพูดนิดนึงนะคือผมเดือนนี้ผมเพิ่งไลฟ์ครั้งแรกเออนะ ฟังแกล้งเอาออหลอดจังเลยผมใช้แอปครับ <laughs> คือจริงๆหน้าไม่ได้ขาวเลยคือใช้กล้องใช้อะไรแล้ว ขาวยังไงไม่รู้ ที่ไหนสวย เพลงอเพราะอ่ะผมขอถามคำถามหน่อยครับเพลงเทวดาเดินดินเนี่ย ฟังกันหรือยังใครยังไม่ฟังเข้าไปใน Google พิมพ์ว่าเพลงเทวดาเดินดินออนอตตี้ นะครับเพลงนี้คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่กัน ถ้าเป็นหน้าหนาวอุณหภูมิจะลดลงเท่าไหร่ถ้าเป็นหน้าหนาวภูทับเบิกนะภูทับเบิกน่าจะอาจารย์คิดว่าน่าจะแตะ แตะหลักสิบ สิบ สิบเอ็ดองศาอะไรประมาณนั้นนะอาจารย์คิดว่าเพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่หน้าหนาวตอนนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวอาจารย์ยืนอยู่นี่เนี่ยอาจารย์จะเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวผม แป๊บหนึ่ง โทรศัพท์ผมค้างไง ขอพูดมากนิดนึงนะให้สิบเลยค่ะคะแนนตอนนี้ที่ยืนอยู่นี่ก็ สวัสดีคนดู สี่พัน นะเข้ามาฝากแชร์ด้วยตอนนี้ ยี่สิบองศานะครับ ยี่สิบองศานะอำเภอลมเก่าเนี่ยเรากลับกล้องไป เนี่ยเนี่ยเห็นไหมยี่สิบองศานะ นะครับสิบเก้าแล้ว สิบเก้าองศานะครับตอนนี้นะ สิบเก้าองศาเด้อ สิบเก้าองศาณเวลานี้นะครับ เนื้ออย่ามากวนพ่อไปนั่งอยู่พุ่น คะแนนเต็มสิบให้สิบเพราะมากกราบขอบพระคุณนะครับใน เอ็ม วี นะ ภาพที่ท่านเห็นคลิปที่ท่านได้ผมนำไปประกอบใส่เพลงเป็นคลิปเหตุการณ์จริงทั้งหมดไม่ใช่ว่าเมคแล้วเอาไปทำเป็นเหตุการณ์จริงๆที่ผมไปช่วยคนจริงๆ คน คนจรจัดหรือว่าคน คนที่ผมน่ะผมก็คือลงพื้นที่จริงๆเลยวันนั้นก็ ทีมงานกล้องเขาก็ไปถ่ายไว้นะครับ เน็ตมันมีปัญหานิดนึง ภาพมัวเลย มัวไหมภาพมัวไหม ภาพมันมัวเนาะ ไม่ได้อวยนะคะแต่ฟังเพลงแล้วชอบมากมัวก็ฟังเสียงเอาอะไรกัน เพราะมากค่ะให้ร้อยเลยค่ะพี่ สุมาลินบอก พี่สายลมบอกไม่ได้อวยแต่สุดยอดให้สิบเลยค่ะออนอตตี้ พี่เอื้องพรบอกนะครับ ฟังแล้วค่ะให้สิบ นะครับขอบพระคุณทุกคนนะครับเพลงเทวดาเดินดินคือ สูดโอโซนเยอะๆคิดฮอดบ้านแท้ นะครับก็คือ ทำไมมันกระตุกอ่ะ หรือว่าโอ้ยเน็ตเครื่องนี้กระตุกอยู่เครื่องเดียว หนาวตลอดปีนะคะบ้านหนูเองค่ะโอ้ยขอบคุณครับภาพชัดเนาะเสียงชัดไหม พอดีว่าผมมองไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวผม ไอ้ นะครับ คือเป็นเหตุการณ์จริงคือทีมงานตากล้องก็ไปรอแล้วก็ไปถ่ายคือก็ช่วยจริงๆวันนั้นก็แจกเงินแจกอะไรก็เป็นภาพตอนไปน้ำท่วมไปบ้านไฟไหม้อ่าไม่ว่าจะไปทุกเหตุการณ์นะเป็นภาพจริงไปช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ใส่ชุด พี พี อี ลงพื้นที่เอง นะครับวันนี้มาเพชรบูรณ์อาจารย์มาพักที่ทับเบิกมาพักที่เขาค้อเพราะอะไรอาจารย์มีแผนมาช่วยน้ำท่วมด้วย มามาช่วยน้ำท่วมด้วยก็คืออาจารย์ขับรถผ่านมาอาจารย์ก็ดูอยู่แล้วว่าเฮ้ยน้ำมันท่วมอยู่แล้วอาจารย์ก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวจะเอาข้าวของเอาเงินเอาทองเนี่ย มาแจกผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนคือถ้าเรามองไปเนี่ยเราเห็นวิวไหม นะวิวสวยมากตอนเนี้ยณเวลาเนี้ย เรามองไปเนี่ยคือมันจะมีอยู่จุดจุดจุดหนึ่งอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นคือน้ำท่วมคือเราเรามองจากทับเบิกลงไปเนี่ยน้ำมันจะท่วมแบบทั้งหมู่บ้านเลยนะครับเยอะเลยนะครับตอนนี้เขาเริ่มเปิดไฟแล้วภาพในกล้องมันอาจจะไม่ชัดเพราะว่า ความละเอียดกล้องไม่ถึงเดี๋ยวอาจารย์เอากล้อง ดีๆถ่ายให้แล้วก็โพสต์ลงเพจให้นะครับบรรยากาศตอนค่ำคืนใครที่อยู่แถวนี้อยู่แล้วเขาก็คงชินตอนนี้ก็สิบเก้าองศาแล้วนะครับให้เต็มร้อยละกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับใครเข้ามาฝากแชร์ด้วยสำหรับคนอยากเข้าห้อง วี ไอ พี นะครับ คนอยากเข้าห้อง วี พี นะครับลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเนี้ยเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับอยากรู้ว่าเพจไหนจริงเพจไหนปลอมถ้าคุณคลิกเข้าไปแล้วเห็นหน้าออนอตตี้ไปขายหวยนั่นคือปลอมทั้งหมดถ้าเห็นไปปักเว็บพนันนั่นคือปลอมทั้งหมดจำแค่นี้คือผมไม่ได้ขายหวยไม่ปักเว็บพนันจำไว้แค่นี้พอฝากแชร์ด้วยนะครับงวดที่แล้วคนมาด่าโคตรพ่อโคตรแม่ผมเยอะเลยว่าทำไม มีคนนึงนะโทรมา ไอ้ไอ้อะไรบางปูนี่แหละโทรมาบอกว่าทำไมกูถูกหวยกับมึงมึงไม่จ่ายวะไหนตอนที่ ไอดอลของหนูเลยเพลงอาจารย์เพราะมากนะ อ่ะรัฐบาลงวดนี้เลขวิ่งนะครับ ฟันเก้า น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ รัฐบาลฟันเก้ามาน่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ ทำไมมันกระตุกบ่อยจังวะเนี่ย ไม่ทันเดี๋ยวเอาให้ใหม่ พูดเรื่องหวยไทยก่อน แล้วก็ มันค้างไหม ไม่ค้างเนาะ หวยไทย เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งหวยให้แอดมินแป๊บหนึ่ง เอาชุดเต็มไปก่อนเนาะไทยเดี๋ยวชุดฟันมาทีหลังเด้อ เอาชุดนี้ไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาก่อน บอกไว้เลยว่าวันนี้ผมไม่ไม่ไม่ทำชนเลขดังนะผมไม่ทำชนเลขดังผมมั่นใจว่าเก้าออกมา อ้าว ฟังปากผมนะทุกคนที่อยู่ตรงนี้ เก้าบนล่างเลยเวลาลูดหรือวิ่งพี่วิ่งบนล่างพี่คุ้มผมจะบอกเหมือนงวดก่อนผมให้วิ่งเจ็ดพี่วิ่งบนวิ่งล่างพี่ได้เด้งเลยนะงวดก่อนนะพี่ได้กำไรเท่าตัวนะการเล่นคือเราดักไว้หมดภาพค้างและเสียงแรก ฮะ ค้างบ่ สรุปค้างไหมเนี่ย สรุปมันค้างบ่หมูเจ้า อันผมหาเรียกว่านี่ ค้างบ่ค้างบ่ ฟังปากนะ ใครรูดเก้าได้ก็รูดไปไปซื้อลอตเตอรี่นี่ คุณหาเลยหลักเก้านี่คุณดึงเลยอ่า แต่ถ้าไม่อยากเปลืองฟังผมนะ วันที่สิบห้า ผมจะไลฟ์สดขอธูปปู่นะธูปปู่เราแม่นไม่แม่นก็ดูเอาที่ผ่านมาสองสามรวยทั่วแผ่นดินรวยทั่วประเทศหมดหนี้ทั่วประเทศอ่ะ งวดเมื่อกี้ธูปปู่ก็สุยนิดๆคือกลับหัวก็เข้านะเจ็ดเก้าแต่มันอั้น เลขวิ่งอาจารย์แปดงวดแล้วนะถ้าเข้างวดนี้เป็นงวดที่เก้า งวดนี้มีเก้าใครรูดได้ก็รูดไปเลยคือไม่คิดมากคือรูดแต่ถ้าใครทุนน้อยไม่อยากรูด ศูนย์หกเก้า อ่ะฟังนะ ไม่อยากพูดกลัวมันอั้น ศูนย์หกเก้า เก้าศูนย์เก้าหก เก้าศูนย์เก้าหกหกเก้าไม่ใช่เก้าศูนย์เก้าหกศูนย์หกอ่ะ พิมพ์มา เก้าศูนย์เก้าหกศูนย์หกพิมพ์มา ทั้งใจ เก้าหก กับ เก้าศูนย์ ทั้งใจเก้าหกกับเก้าศูนย์ หน้าใสครับว่า
คนเอาถ่าน
หน้าโคตรใส
ใส่กิฟเลยครับ
เออ อ่ะพิมพ์ให้หน่อยดิ